สวัสดีครับ พบกันในคลิปที่ ห้า นะครับ หัวข้อที่ สี่ นะครับ ของบทที่ หนึ่ง สมาคม ชมรม กลุ่ม และลานประมูลรังนกในประเทศไทยนะครับ จากระบบสื่อสารไม่ว่าจะผ่านทาง Facebook ไลน์ หรืออีเมลที่สะดวกมากขึ้น ทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ของคนในธุรกิจรังนก มีการติดต่อกันมากขึ้น จนเกิดการรวมตัวของผู้ประกอบการธุรกิจฟาร์มนก มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะในฟาร์มนก ทำให้การพัฒนาองค์ความรู้เป็นไปอย่างก้าวกระโดด มีการเปิดฟาร์มนกของสมาชิกในกลุ่มเพื่อให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่สนใจได้เข้าศึกษาเยี่ยมชมผู้ประกอบการบางคน ไปศึกษาดูงานในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และนำความรู้กลับมาเผยแพร่ในเมืองไทย โดยการเปิดอบรมให้กับผู้ที่สนใจ จากกิจกรรมดังกล่าวได้จุดประกายและสร้างกระแสความนิยมในธุรกิจฟาร์มนกแอ่นมากยิ่งขึ้น ได้ ได้เกิดการรวมตัวของผู้ประกอบการเป็นสมาคมชมรมต่างๆ มีการนำความรู้หรือประสบการณ์มาบอกเล่าบนสื่อออนไลน์ ทำให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจ และลดปัญหาความล้มเหลวของฟาร์มนกต่างๆ ไปได้ในระดับหนึ่ง นะครับ อย่างไรก็ตามผลกระทบที่รัฐบาลท้องถิ่นมณฑลเจ้อเจียงนะครับ โดยกรมอุตสาหกรรมการค้ามณฑลเจ้อเจียงนะครับ ของจีนได้ตรวจยึดรังนกเลือดปลอมจากมาเลเซีย และระบุรังนกมาเลเซียมีสารไนไตรเจือปนเกินมาตรฐานที่ได้รับอนุญาตจากสาธารณสุขถึง สามร้อยห้าสิบ เท่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้จีนได้สั่งระงับการนำเข้ารังนกจากมาเลเซียและทุกประเทศในเอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้ ส่งผลให้ราคารังนกตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ฟาร์มนกแอ่นกินรังในประเทศไทยหยุดชะงัก การสร้างฟาร์ม นกใหม่แทบไม่มีเกิดขึ้น และฟาร์มนกที่สร้างเพื่อขายก็ถูกปล่อยทิ้งร้างหลายโครงการ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการฟาร์มนก ที่โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อ เพื่อก่อตั้งสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจนกแอ่นประเทศไทย และมีแนวคิดจัดตั้งลานประมูลขึ้น โดยมีลานประมูลของชมรมปัตตานีเป็นต้นแบบ ราคารังนกจึงได้ขยับสูงขึ้นและถือเป็นจุดเริ่มต้นของ การก่อตั้งชมรม กลุ่มสมาคมและลานประมูลรังนกอีกหลายแห่งทั่วประเทศ ทำให้ธุรกิจฟาร์มนกฟื้นตัวและกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ การพัฒนาฟาร์มนกแอ่นกินรังในประเทศไทยทั้งสามยุค ตั้งแต่ยุคแรกที่นกอพยพเข้ามาอยู่อาศัยในสิ่งปลูกสร้าง สู่ยุคที่สองที่มนุษย์เริ่มเรียนรู้ทดลองปรับสิ่งปลูกสร้าง ให้เหมือนกับถ้ำธรรมชาติที่เป็นที่อยู่เดิมของนกแอ่นให้ มากที่สุด หลังจากปรับปรุงแล้วพบว่านกแอ่นเข้ามาอยู่อาศัยและมีปริมาณมากขึ้นและคุณภาพของรังก็ดีขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาดจึงได้มี จึงได้เริ่มมีการคิดสร้างสรรค์ในการสร้างหรือการต่อเติมอาคาร การปรับสภาพภายในอาคารให้มีลักษณะคล้ายถ้ำพร้อมทั้งมีการบันทึกเสียงจาก บันทึกเสียงนกจากถ้ำรังนกมาเปิดในฟาร์มนกเพื่อล่อให้นกเข้าอยู่อาศัย เมื่อมีนกเข้ามาอยู่อาศัยอย่างรวดเร็ว จึงได้พัฒนาฟาร์มไปอีกระดับในยุคที่สาม โดยใช้อุปกรณ์และวัสดุที่ออกแบบมาสำหรับฟาร์มนกแอ่นกินรังที่มีความเหมาะสมราคาถูกและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ สามทศวรรษที่ผ่านมาธุรกิจฟาร์มนกแอ่นจึงได้ <coughs> แอ่นกินรังในไทยมีการพัฒนาตามลำดับ ขณะเดียวกันได้มีการรวมตัวของผู้ประกอบการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจรังนกแอ่นประเทศไทยและมีอีกหลายสมาคม ทั้งนี้การแตกเป็นกลุ่มย่อยและชมรมต่างๆตามอำเภอหรือจังหวัดที่มีการสร้างฟาร์มนกทำให้เกิดอำนาจในการต่อรองและมีความหลากหลายในธุรกิจ ในการดำเนินธุรกิจมากยิ่งขึ้น ซึ่ง สรุปรายชื่อสมาคมกลุ่ม ชมรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจรังนกทั่วประเทศไทยดังตารางต่อไปนี้นะครับ ตารางที่สองเนี่ยแสดงรายชื่อของสมาคมและกลุ่มธุรกิจฟาร์มนกแอ่นกินรังในประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ตอนนี้สมาคมหรือกลุ่มนะครับมีทั้งหมดแปดนะครับมีทั้งหมดแปดก็คือสมาคม ผู้ประกอบการธุรกิจ รังนกแอ่นประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตเรียงตามปีที่ก่อตั้งนะครับ บริษัท Eastern Swiftlet Group นะครับอันนี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับก่อตั้งสมาคมการค้าผู้ผลิตและค้ารังนกแอ่นไทยนะครับอันนี้ตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ กลุ่มนกแอ่นตะวันตกนะครับกลุ่มธุรกิจรังนกแอ่นราชบุรีนะครับอันนี้ตั้งพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับสมาคมการค้ารังนกแอ่นไทยนะครับ ตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับสมาคมการค้าธุรกิจรังนกแอ่นไทยนะครับอันนี้ตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับสมาคมบ้านนกแอ่นและสิ่งแวดล้อมไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับและล่าสุดนะครับสมาคมการค้าส่งเสริมกิจการรังนกแอ่นไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เจ็ดสมาคมนะครับกับอีกหนึ่งบริษัทเนี่ยแล้วก็หนึ่งกลุ่มเนี่ยครับในในในเจ็ดสมาคมนี้ครับเป็น เกี่ยวกับผู้ประกอบการบ้านนกนะครับสมาคมที่แปดนะครับเป็นสมาคมเกี่ยวกับผู้ซื้อนะครับตอนนี้สมาคมในประเทศไทยก็น่าจะเกือบครอบคลุมแล้วยังขาดสมาคมหนึ่งก็คือสมาคมโรงล้างซึ่งเรายังไม่มีนะครับผมก็เชื่อว่าในอีกหน่อยก็คงจะมีสมาคมโรงล้างเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ ตารางที่สามนะครับแสดงรายชื่อชมรม ของธุรกิจฟาร์มนกแอ่นกินรังในประเทศไทยนะครับ ชมรมที่มีในประเทศไทยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบชมรมนะครับก็ไล่มา <coughs> ตั้งแต่ก่อตั้งที่แรกเลยนะครับชมรมก่อตั้งแรกก็คือชมรมนกแอ่นตราดนะครับก็มี อาเปิลนะครับนายชัดชัยวัฒนกุลเป็นเป็นประธานนะครับชมรมนกแอ่นชุมพรนะครับตั้งก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับพลตรีณัฐกิจจมุนีนะครับเป็นประธานนะครับแล้วก็ชมรมนกแอ่นปัตตานีครับสองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับมีนายภูเบศรจันทนิมิตรนะครับเป็น ประธานนะครับ โดยเฉพาะชมรมที่สามนะครับค่อนข้างจะมีบทบาทนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของลานประมูลทำให้เกิดลานประมูลในประเทศไทยแล้วก็มีการราคารังนกขยับขึ้นสูงขึ้นซึ่งเดี๋ยวผมจะได้อธิบายในหัวข้อที่หกต่อไปนะครับ นี่คือชมรมที่เกิดขึ้นนะครับก็ลองไปดูในรายละเอียดในหนังสือนะครับผมขอกล่าวเพียงแค่สามชมรมแรกนะครับ นี่คือโลโก้นะครับโลโก้ของ ชมรมและก็สมาคมนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับถ้าเทียบแล้วนะครับตอนนี้โลโก้ชมรมของประเทศไทยหรือสมาคมของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความวิจิตรงดงามปานีตนะครับกว่าหลายๆชมรมนะของประเทศอื่นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ชมพวกเราเองนะครับก็ ลองไปดูได้ฮะไปดูข้อมูลได้นะครับ ทีนี้มาถึงตารางที่สี่นะครับ เป็นตารางแสดงรายชื่อลานประมูลรังนกในประเทศไทยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตอนนี้ลานประมูลมีทั้งหมดสิบห้าลานนะครับที่ <coughs> มีชื่ออยู่นะครับ ลานประมูลแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือ มาจากชมรมนกแอ่นปัตตานีนะครับก็ประมูลครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับต่อมาก็เป็นชมรมกระบี่นะครับของโกอองนะครับก็เปิดประมูลครั้งแรกนะครับวันที่ วันที่ยังไม่ทราบนะครับว่ามิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับต่อมาก็คือชมรมสุราษฎร์ธานีนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็ทั้งหมดมีทั้งหมดสิบห้า ลานประมูลนะครับ ก็จะมีอีกลานประมูลก็คือ วี ไอ พี นะครับก็ตอนนี้ก็ ผมไม่ได้ลงในรายละเอียดนี้เพราะว่ามัน จบหนังสือไปแล้วนะครับมาก่อตั้งทีหลังนะครับอันนี้คือแผนที่นะครับของ ลานประมูลนะครับในประเทศไทยครับก็ไล่มาตั้งแต่กรุงเทพนะครับราชบุรีแกงตะวันออกตราดนะครับประจวบชุมพรโคออฟนะครับสุราษฎร์สุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชนะครับกระบี่ตรังหาดใหญ่ปัตตานีนะครับอันนี้ก็เป็นลานประมูลที่ยังดำเนินการประมูลอยู่ในตอนนี้นะครับอันนี้แผนที่นะครับ ทีนี้ผมขอย้อนกลับมาให้เครดิตกับ สี่ภาพนี้นะครับ การที่ประเทศไทยนะครับมีสมาคมมีชมรมเกิดขึ้นมีกลุ่มเกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องยกให้กับกลุ่มของ วี ไอ พี Group Swift Blade Center นะครับซึ่งมีการพบปะสังสรรค์กันครั้งแรกนะครับณโรงแรมเคพาร์คนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับหรือเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ก็มีการเปิดฟาร์มนะครับให้สมาชิกของ กลุ่มนะครับเข้าไปเยี่ยมชมนะครับบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านของสมาชิกท่านหนึ่งในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีของพี่สุทัศน์นะครับเราก็ไปเยี่ยมชมมาก็คนในธุรกิจรังนกก็ได้ไปเปิดหูเปิดตาก็ที่นี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับมีการ ประชุมนะครับหรือว่ามีการ นัดรวมตัวกันก่อตั้งนะครับสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจนกแอ่นประเทศไทยนะครับณโรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ ตอนนั้นนะครับเรายังไม่มีสมาคมหลายสมาคมเรามีสมาคมเดียวนะครับก็จะมีสมาชิกสมาคมอยู่ในนี้จนกระทั่งระยะหลังนะครับก็ เมื่อมีเพื่อสร้างความแข็งแกร่งมากขึ้นทุกคนก็ไป สร้างสมาคมของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมนะครับแสดงบริบทที่แตกต่างกันไปเพื่อให้ ธุรกิจรังนกเราเข้มแข็งมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนังสือการก่อตั้งสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจนกแอ่นประเทศไทยนะครับก็หนังสือตัวนี้นะครับเป็นการออกในครั้งที่สองแล้วนะครับเมื่อวันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ จากทั้งหมดที่พูดมานะครับผมขออนุญาตที่จะ ให้เครดิตหรือว่า แจ้งนิดนึงนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเราก็ยังมีชมรมเดียวนะครับก็จะมีสมาชิกจากต่างๆหลายที่อาทิเช่นนะครับอันนี้พี่พินิจนะครับจากแกลงนะครับพี่เบนซ์นะครับจากแกลงอันนี้ลุงต่อนะครับอันนี้ จากตรังนะครับเสียหนุ่มนะครับอันนี้จากหาดใหญ่นะครับพี่ พี่หงนะครับอันนี้อาจารย์สมชายนะครับอันนี้พี่ธวัชชัยนะครับอันนี้เจนิดนะครับรู้จักกันดีในเจ้าแม่ตะวันออกหรือว่าเจ้าของโรงร้างที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกณตอนนี้นะครับอันนี้พี่วุฒินะครับอันนี้คุณเต่านะครับอันนี้พี่สุรชาตินะครับหรือว่าพี่เล็กนะครับอันนี้ ลุงหุยนะครับรองเทศมนตรีของอดีตรองนายกเทศมนตรีแกลงนะครับแล้วก็อันนี้พี่สุทัศน์นะครับที่เราไปเยี่ยมชมบ้านอันนี้พี่กิตตินะครับอันนี้พี่เอนะครับพี่ใหญ่ในวงการของเราที่เราเคารพนะครับอันนี้อาจารย์กมลศักดิ์นะครับหมอเหวินนะครับลุงรังสรรค์นะครับผู้ใหญ่ใจดีโกเมืองแกงตัวจริงคนนี้ครับอันนี้พี่เอ็มนะครับอันนี้คุณพุทธนะครับอันนี้พี่อุดดี้นะครับอันนี้ น้องหลิงนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเริ่มก่อตั้งเริ่มรวมตัวกันขออนุญาตให้เครดิตก่อนที่จะมาแตกมาเป็นสมาคมในพศต่างๆถัดมานะครับอันนี้เป็นการมอบเงินบริจาคจากกลุ่มของพวกเรานะครับอันนี้พี่ต่อนะฮะอันนี้พี่ต่อนะครับลูกชายลุงต่ออันนี้ นักบาสทีมชาติไทยนะครับอันนี้ก็คุณโต้งนะครับลูกชายของลุงรังสรรค์นะครับคนนี้ก็มีบทบาทนะครับ แล้วก็เงินในวันนั้นนะครับเราบริจาคถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับที่เราร่วมบริจาคกันจนกระทั่งเป็นสมาคมแล้วก็แตกมาเป็นหลายสมาคมในปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นภาพถ่ายในช่วงกลางคืนนะครับคนที่มีบทบาทแล้วก็เราเกรงกันว่าจะเป็นสมาชิก ก็คือเป็นคณะกรรมการสมาคมในชุดแรกอย่างไม่เป็นทางการนะครับนี่ นะครับอันนี้คือคุณหมอเหวินนะครับเปิดบ้าน บ้านซ่องนะครับเป็นบ้านนกที่มีประมาณ สองหมื่น รังนะครับให้เราดูแล้วก็แกก็อธิบายเรื่องวงบินให้พวกเราดูในวันนั้นนะครับ อีกงานหนึ่งนะครับที่เป็นงานใหญ่มากก็คืองาน The First Thailand Simplest Conference นะครับเป็นการประชุมหรือการสัมมนาของคนในธุรกิจรังนกนะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ไม่ว่าจะตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เหนือจนจรดใต้นะครับทุกคนนะครับไปในงานนี้ที่มีบทบาทนะครับไม่ว่าคนเป็นตะวันออกคนภาคกลางภาคตะวันตกภาคใต้มาที่งานนี้ครับ โค้ชลอสนะครับโค้ชลอสร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะถ้าใครรู้จักชื่อนี้แล้วเคยไปที่นี่นะครับนั่นก็ภูมิใจได้เลยว่าคุณก็เป็นหนึ่งนะครับในผู้ที่ ร่วม ปูทางหรือร่วมบุกเบิกนะครับ งาน ของชมรมหรือว่าของสมาคมต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้างานทุกคนยังช่วยกันอย่างดีนะครับก็ยังเป็นปึกแผ่นนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศในห้องประชุมวันนั้นนะครับในประชุมวันนั้นภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าในเมื่อปีพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยก็ กล้องยังไม่ค่อยดีเท่าที่สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับกล้องไม่ดีเท่าทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับของพวกเราชาว บ้านนกที่มา ในงานวันนั้นนะครับ นะครับที่ผมอธิบายมาทั้งหมดแล้วก็ให้เครดิตเนี่ยครับก็ ไม่ได้จะเอ็นเอียงหรือว่าไม่ได้จะ อวยใครเป็นพิเศษนะครับผมพูดตามประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมานะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับมีการแตกเป็นหลายสมาคมนะครับทำให้ธุรกิจรังนกของเราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนก็ไปบทนะครับแสดงบทบาทของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองนะครับเพื่อให้สมาชิกทุกคนนะครับได้ มีการปฏิสัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าไม่เป็นการรวมศูนย์อำนาจอยู่ที่สมาคมใดสมาคมหนึ่งนะครับเหมือนเป็นการกระจายอำนาจทำให้ประเทศไทยเนี่ยครับมีการพัฒนาของธุรกิจรังนกอย่างก้าวกระโดดนะครับแล้วก็ เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เข้ามานะมาในธุรกิจรังนกรุ่นใหม่นะครับก็อยากจะสื่อตัวนี้ให้ทราบว่าความเป็นมาของพวกเราเป็นยังไงนะครับและจะมีอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมจะจะอธิบายนะครับของ บริบทต่างๆของสมาคมต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจรังนกยังไงเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ